สวัสดีค่ะ ออมสินนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเรียน นี่จะเป็นคลิปแรกที่คิดว่าน่าจะอัพลง YouTube ก็คือว่าตอนนี้เราอายุ ยี่สิบสอง แล้ว แต่ว่ายังเรียนไม่จบ เพราะว่า <laughs> คณะเราเรียน หก ปี คือเราเรียนสัตวแพทย์ แต่ว่าเรา drop เรียนไปหนึ่งเทอม เราเลยต้องเรียน เจ็ด ปีกับรุ่นน้องนะคะ ตอนนี้เราอยู่ปีสามแล้ว ก็เรียนออนไลน์อยู่บ้าน เบื่อมาก <laughs> อยากจะได้วัคซีนเร็วๆ <laughs> ก็คือเรื่องที่อยากจะเล่าก็คือเรา เราเรียนสัตวแพทย์ เรามีสอบออนไลน์ เราเรียนออนไลน์ คือเริ่มมีตั้งแต่ช่วงปีหนึ่งเทอมสอง ที่เรามาเรียนกับรุ่นน้องอะ คือมันผ่านมาก็เกือบสองปี ที่เราเรียนออนไลน์ ใช่ไหม ปีหนึ่ง เอ้ย ปีหนึ่งเทอมสอง ตอนนี้ปีสามเทอมหนึ่ง อืม ก็ประมาณเกือบสองปี สองปี ใช่ไหม นั่นแหละ คือเราเรียนออนไลน์ แล้วคือคณะที่เราเรียนอะ ก็คือคณะสัตวแพทย์ แล้วเราอยากฝึกจับ ฝึกทำ ฝึกผ่าแบบของจริง แต่ว่ามันก็มีในเรื่องของรักษาระยะห่าง การป้องกัน อะไรต่างๆมากมาย ซึ่งเรารู้สึกว่า skill เรา ไม่รู้สิ เรา เราคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเรื่องจริง คือเรารู้สึกว่า skill เราไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้ดิ แบบ drop ลง เอิ่ม การจับเข็มของเราก็ไม่ได้ออกค่าย เราก็ไม่ได้จับ แล้วก็เรื่อง anatomy การเรียนออนไลน์เรา หรือว่าการสอบออนไลน์ คือมันเห็นแต่ภาพ แต่เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นสัตวแพทย์อะ เราต้องจับ แล้วเราต้องทำ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำ <sighs> ก็สถานการณ์แบบนี้ แต่เราก็คิดว่าถ้ารัฐบาลเขาตัดสินใจดี เขาควรจะเอามันมาตั้งแต่แรก นี่แค่เราเป็นสัตวแพทย์นะ ถ้านักเรียนแพทย์อะ ผ่าอาจารย์ใหญ่คือออนไลน์เหรอ อันนี้เราไม่รู้นะ แต่สำหรับเรา เรา เรา เราอัดคลิปนี้เพราะว่าเราเบื่อ เราต้องขอโทษด้วยถ้าทัศนคติเรามันไม่ตรงกับใครหรือว่าขัดหูใคร แต่คิดว่าคลิปนี้เราจะอัพลง YouTube เพื่อที่จะเก็บเป็นความทรงจำให้ตัวเองในอีกสี่ปีข้างหน้าในจบ ในเวลาที่เรียนจบ โอเค แล้วก็อยากพูดอีกว่าสัตวแพทย์เรียนหนักไม่พอ เรามันเป็นบ้า <laughs> เราตอนนี้เราเรียนคือหนึ่งก็คือเราเรียนสัตวแพทย์มอเกษตร สองก็คือเราเรียนที่รัฐศาสตร์รามคำแหง สามก็คือเราเรียนที่ ราชภัฏสวนสุนันทา สี่คือเราเรียนมหาวิทยาลัยเกิด และห้าคือเราเรียนมสธ คือเรียนทั้งหมดห้าที่ตอนนี้ แต่ถ้าพูดถึงความคืบหน้าแล้วก็ มอเกษตรนะ เราอะ อยู่ปีสามเทอมหนึ่งแล้ว แล้วใกล้จะสอบ midterm ด้วย ใกล้จะสอบ midterm ตอน ตอนไหนอะ ตอนเดือนหน้า แต่ว่า วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด อีกสองอาทิตย์ คือเราจะสอบ แล้วนะ นั่นแหละ ก็คือยังอยู่ปีสามเทอมหนึ่งอยู่ เราไม่รู้ว่าจะผ่านพ้นหรือเปล่านะ ที่ที่สองก็คือ เอ่อ ที่เราสมัครเลยนะ ก็คือ รามคำแหง คือสัตวแพทย์เกษตรเนี่ยเรารหัส หกหนึ่ง เราเป็นเด็กหกหนึ่ง แต่เราไปเรียนกับเด็กหกสอง เพราะเรา drop ไปหนึ่งเทอม ถามว่าเครียดไหม ก็แรกๆก็เครียดนะ ตามเพื่อนไม่ทัน แต่ก็รู้สึกว่า อ่ะ ฉัน drop เอง ฉันตัดสินใจเอง อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ที่ที่สองก็คือเราเรียนรามคำแหง คือรามคำแหงเนี่ย มันจะสอบตรงกับ วันธรรมดา แล้วมันก็ตรงกับคณะสัตวแพทย์ที่เราสอบ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย ถ้า ถ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ คือบางอันมันก็ไม่ตรงแต่มันอยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน ซึ่งที่จริงมันไปได้แต่ว่าเราไม่ไป ด้วย อันนั้นก็คือส่วนหนึ่ง สองก็คือสอบตรงจริงๆ สอบตรงส่วนมากอะสอบตรงจริงๆ เราก็เลยไม่ได้ไป คือเรารหัสหกสองนะ แต่ว่าตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วที่จริงอะ เราควรจะใกล้จบหรือว่าจบแล้วด้วยซ้ำ คือมันจะมีคนที่เรียนแบบ สองปีครึ่งปะ ที่แบบเรียนรามสองจบสองปีครึ่ง สามปีอะไรอย่างเงี้ย เออ คือเรา เรา เรารหัสหกสอง นี่หกสี่ เราก็คิดว่า เอ้ย ถ้าเราตั้งใจเรียนจริงๆอะ เราอาจจะจบ แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจ แล้วเราอะ คือที่ผ่านมาคือตั้ง ตั้งแต่เราเรียนหกสองนะ คือเราแบบ เรา เราลงทุกเทอม เราลงซ่อมด้วย เราลงซัมเมอร์ด้วย เราลงภาคปกติด้วย แล้วเราลงเต็มหน่วยกิตตลอด แต่เราก็ไม่ได้มีโอกาส ไปทำเลย คือไม่ได้สอบสักเล่มเลย แล้วก็คือเกรดก็คือเป็น F จ่ายตังค์ฟรี คือไม่ฟรีหรอก ก็คือจ่ายตังค์ แต่เราไม่ได้ไปสอบ แต่ถามว่าเราอ่านไหม เราอ่านทุกครั้งนะ เราอ่านทุกครั้งก่อนที่จะไปสอบ แต่ว่า มันไม่ได้ไปสอบ แต่ เออ เดี๋ยวนะ แต่คือเราอะ เนี่ย อันนี้คือ อันนี้คือตารางสอบของสัตวแพทย์เรายังไม่ได้ลงของรามคำแหงไป คือของรามอะวันแรกเราสอบวันที่สองสิงหาเว้ย สองห้าหกสี่อะ แล้วเราแบบเหมือนมันจะมี มีตรงนี้ด้วยที่เราสอบอะ คือเราสอบรามตอนนี้เราสอบเจ็ดวิชา แต่ว่าด้วยช่วงโควิด คือเราคิดว่าเราจะสอบทั้งหมดเจ็ดวิชาถึงมันจะแบบอยู่ในช่วงระยะเวลาเกี่ยวกับ สัตวแพทย์ แล้วมันมีตรงด้วยนะบางอันเราก็ไม่รู้ว่าเขาให้เราสอบ take home หรือว่า ยังไง ถ้า take home เราคิดว่า เอ้ย เราทำได้ แต่ถ้าเกิดสอบ Open Book ก็คือถ้ามันตรงกับช่วงระยะเวลาเนี้ย คือเราไม่ได้ดูเวลาแต่เรารู้วันนะ ก็คือเราอาจจะไม่ได้สอบ คือเราลงไปทั้งหมดอะข้อเขียนเจ็ดเล่ม โหดไหม คืออ่านจนลืมไปแล้ว ก็คือลืม ก็คือก็ต้องกลับไปทวน ตอนนี้หนังสือก็คืออยู่ที่หอ ตอนนี้ก็คือเราอยู่บ้าน แต่ถามว่าซีเรียสไหมที่แบบว่ารหัสหกสองแล้วยังไม่คืบหน้า เพราะตอนนี้สองห้าหกสี่แล้ว ก็ ก็ค่อนข้างที่จะเครียดนิดนึงในเรื่องของเงิน ก็คือ ก็ ก็จ่ายเยอะ และอีกอย่างค่าเดินทางก็คือเรา เออ ที่จริงอ่ะ มันมีการนั่งรถไฟฟ้าไปได้ นั่งเรือไปได้ แต่ว่าเราอ่ะ เออ เน้นความสะดวกสบาย แบบว่าไม่ชอบรอ เราก็เลยเรียกแกร็บ แกร็บครั้งนึงก็ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแล้วแต่วัน แล้ว แล้วแต่ช่วงอ่ะ แต่ตอนที่เราไปก็คือมันเป็นช่วงที่แบบคนเยอะ แกร็บมันก็เลยแพง แล้วก็คือเรานั่ง นั่งจากหอที่อยู่พหลสี่สิบก็คือตรงข้ามกับโรงพยาบาลสัตว์มอเกษตรบางเขนน่ะ คือนั่งไปรามคำแหงหนึ่ง เราเคยไปแค่รามหนึ่งอะ เราไม่เคยไปรามสองเลยนะ ที่จริงเรามีสอบรามสองเว้ย แต่แบบ แต่ แต่เรายังไม่เคยสอบไง เราก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยไม่รู้ว่าเออรามสองมันไกลแค่ไหน รู้แค่ว่าแบบอยู่บางนา เราเคยไปแต่หัวหมาก อืม ประมาณนั้น แล้วก็ที่ที่สามที่เราเรียนก็คือมหาวิทยาลัยเกริก เอ่อ ในเรื่องของคณะสัตวแพทย์มอเกษตรที่เราเรียนนะ คือเป็น คือถ้าตามปกติจริงๆ จะเป็นคอร์สที่เราเรียนในห้องสด ไปนั่งห้องบรรยาย มีระยะเวลาเรียน มีการทำแลบ มีงานส่ง มีการเช็คคะแนนเข้าเรียนทุกครั้ง แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด ก็จะมีการเรียนออนไลน์ ซึ่งอาจารย์บางท่านก็เช็ค อาจารย์บางท่านก็ไม่เช็ค มาแล้วแต่ รามเนี่ยก็คือเราไม่รู้ว่า เอ่อ คณะอื่นหรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สาขาอื่นเหรอ หรือเขาเรียกว่าอะไร คือเราเรียนรัฐศาสตร์ เออ รัฐศาสตร์ภาคปกติอะ คือเหมือนแบบเรา คือตอน คือ คือเราก็อยากรู้เฉยๆ เราอยากรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการเมืองการปกครองอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยเลือกที่จะเรียน แล้วก็เหมือน เออ เราไม่เคยเข้าห้องเรียน แต่ว่ามันจะมีวิดีโอย้อนหลัง ถูกไหม คือเรา เราดูนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ดู เรา เรา เราซื้อ เราซื้อหนังสือมาอ่าน เราซื้อชีท ชีทอะไรวะ ชีทแดงมาดู เราซื้อชีทอะไรนะ เจาะเกาะพวกอะไรพวกนั้นนะ คือเราซื้อมาอ่านเว้ย เออ แต่แบบเรียนน้อยครั้งมากที่เราจะเรียน เพราะว่าแบบ เรา เราชอบอ่านหนังสือเองอะไรอย่างงี้ แล้วก็ เออ ถ้าจะไปเรียนสดก็คือต้องนั่งรถไป แล้วคือมันไกลอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้เรียน แล้วก็มอที่สามที่เราจะพูดถึงก็คือมอเกริก มหาวิทยาลัยเกริก ซึ่งอยู่บางเขนเหมือนกันเนาะ ก็คืออยู่บางเขนเหมือนกัน อุ๊ย อะไร ก็คืออยู่บางเขนเหมือนกัน แต่เป็นคอร์สหลักสูตรอะไรวะหลักสูตรทางไกล เราเรียนคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการนวัตกรรม คือมันก็เป็น <laughs> คือจะพูดยังไงดี มันก็เป็นความผิดพลาดของเรา คือเราตั้งใจจะลงธุรกิจภาษาจีน แต่ว่า ตอนนั้น ตอนนั้นทำไมไปสมัครสาขาการจัดการนวัตกรรมเราก็ไม่รู้นะ คือตอนเหมือนเขาอะ เออ คือของโมเกิร์อะ ไอ บริหารธุรกิจภาษาจีนอะ ก็คือเขาสอนเราตั้งแต่เบสิกเลยนะ แล้วก็เหมือนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเหมือนไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่คือตอนนั้นอะ ทำไมเราถึงมาสมัครสาขาการจัดการนวัตกรรมเราก็ไม่รู้นะ คือมันเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเว้ย แล้วก็เหมือนแบบ อุ้ย แล้วก็เหมือนแบบ เรียนเป็นบล็อกคอร์สว่าเออเนี่ยบล็อกที่หนึ่งเรียนเท่านี้นะ ถึงเท่านี้นะ มีสอบ มีสอบกลางภาค มีสอบปลายภาค มีงานให้ทำ มีงานกลุ่ม มี เออมีการสั่งงาน มีการทำรายงาน มีอะไรนะ ปฐมนิเทศ ครั้งแรกเข้าอะนะ มีปฐมนิเทศทัศนศึกษา แล้วก็ มี มีเกรด คือ คือปกติเหมือน เหมือน เหมือนนักศึกษาภาคปกติภาคพิเศษเลยก็คือออนไลน์ก็คือเหมือนกัน คือตอนแรกอะเรา เราก็เรียนไปเรื่อยๆเว้ย เราก็เหมือนแบบ คือมันก็จะมีคลิปวิดีโอแล้วแขวนไว้แล้วให้เราไปดูทำการบ้าน มีงานกลุ่มอะไรอย่างงี้ แล้วก็เข้าไปทำไปทำไปทำ ก็เนื้อหามันก็จะเกี่ยวกับแบบ เอ่อ ทรัพยากรมนุษย์ อะไรอีกวะ ทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็ เออ บริหารธุรกิจขนาดย่อม คือมันก็จะมีเป็นวิชาวิชาไป นะ แล้วก็ เกรด มันแล้วแต่อาจารย์ อาจารย์ คืออาจารย์บางคนอะแค่แบบเราตั้งใจอ่าน เราตั้งใจทำข้อสอบ คือข้อสอบต้องบอกเลยนะว่ามีเขียนแล้วก็กา คือก่อนหน้าที่จะมีโควิดอะ ก็คือเราอะไปสอบใน ใน ใน ในของมหาลัยเกิกเลย คือ คือเรียนเราเรียนออนไลน์ได้ แต่เวลาสอบเราต้องไปสอบที่นั่นของเขา แต่ การเรียนออนไลน์อะ มันก็ทำให้เราต้องสอบที่นี่ แต่ว่า เขาก็จะให้เราเลือกสองช้อยก็คือเหมือนให้เปิดกล้องซูมกับ กับเหมือนประมาณว่าให้เราอัดหน้าจออะว่าที่เราทำอยู่อะเออคือไม่ได้เปิดโกงหรืออะไรนะแบบให้เห็นอะไรเงี้ยเป็นวิดีโอเอาไปแขวนว่าเออเราทำนะอะไรเงี้ยเออตอนสอบออนไลน์นะอืมแล้วก็ เกรดตัดค่อนข้างโหดนะคือโหดกว่าโหดกว่าของสัตวแพทย์อีกเราบอกเลยนะคือสัตวแพทย์เนี่ยตัด F ที่ห้าสิบ แล้วหลังจากนั้นคือคะแนนอิงกลุ่ม อิงกลุ่มเนี่ยหมายถึงว่า คือถ้าคะแนนมันไล่ๆกันเกรดก็จะห่างกันไม่มาก นึกออกไหม แต่ของอาจารย์อ่ะเขาตัดอิงเกณฑ์มันจะมีวิชาหนึ่งอ่ะเอ้ยจะพูดดีป่าวะคือพูดได้ไหมไม่รู้ดิคือ อาจารย์คนนึงเขาเขาสอนเกี่ยวกับ เอ้ย ไม่พูดดีกว่าเออคืออาจารย์คนนึงอ่ะคือเขาว่าสอนนั่นแหละแล้วแบบว่าเราอ่ะคือคือของมอเกิดเขาจะมีสอบเขาจะบอกวันสอบแต่คือวันนั้นอ่ะเราติดงานฝึกงานโรงพยาบาลสัตว์แล้วคือเหมือนแบบเราอ่ะยกเลิกคือเราอ่ะด้วยความที่เราก็สุขภาพไม่ค่อยดีเราไปหาหมอบ่อยมากก็คือเราก็มียกเลิกฝึกงานบ้างแต่เหมือนแบบเราเกรงใจพี่เขาอะแล้วเหมือนครั้งนั้นนะก็คือแบบ สองวันคือเสาร์อาทิตย์แล้วคืออาจารย์คนนั้นสอบแล้วคือเราจองไปก่อนหน้านั้นแล้วอะเรื่องฝึกงานว่าเดือนนึง แต่คือเราไม่รู้คือเหมือนเรื่องสอบอะเรา เราเราเพิ่งมาดูตารางเรายอมรับว่าเออเราไม่ได้ใส่ใจตั้งแต่ตอนแรกเรื่องตารางสอบของมอเกิดอะนะเราก็แบบไปบอกอาจารย์ว่าเอออาจารย์คะขอสอบย้อนหลังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นอืม แล้วเราก็ไปสอบย้อนหลังเว้ยแล้วเหมือนแบบอาจารย์อาจารย์คนที่สอนวิชาเนี้ย เขาเขาตรวจคะแนนเราครั้งแรกเว้ยแล้วเขาเห็นว่าคะแนนแบบปลายภาคเราอะไม่มีเขาก็เลยให้เราศูนย์เว้ยแล้วเราก็เหมือนเราติดไออะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยติดไอเลยเหรอแบบ ทำไมอะเราเราสอบช้าเหรออะไรเงี้ยแล้วเหมือนเราไปคุยมั้งอาจารย์ก็บอกว่าเออเหมือนไปดูมาแล้วอะมันไม่มีเขียนอะไรเลย ประมาณนั้นแต่ว่าที่จริงอะเราสอบย้อนหลังเว้ยแล้วคืออาจารย์อะไม่เห็นตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยได้ไอมาคือตอนนี้ได้ทานสคริปต์ของหมอเกิกแล้วติดไอไว้แก แล้วก็แบบว่าเกณฑ์ตัดอะคือมันจะมีเกณฑ์อันนึงในเกรดเว็บเด็กดีอะเราเราจำไม่ได้แล้วอะคือแบบว่าเกรดมันโหด โหดโหดอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาก่อน คือเหมือนแบบเกรดเกรดมันค่อนข้างโหดเลยเว้ยแล้วเหมือนเราแบบเรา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 ตกใจเลยอะ ว่าแบบ เอ้ยทำไม ทำไมตัดเกรดโหดจังแล้วก็คือเหมือนโมเกิกอะมันก็จะมีบางวิชาเว้ยที่เราได้ A บ้างได้ B บ้างแต่เรา <laughs> เราก็มีอาจารย์ผู้ชายคนหนึ่ง เขาสอนเกี่ยวกับเออแบบเป็นเกี่ยวกับรายงานธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้คือตอนแรกอะเกรดมันออกมาเราได้ A เว้ยแล้วอยู่ดีๆอาจารย์เขาแบบเออขอขอโทษส่งเกรดผิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราได้ด็อกอะได้ด็อกแบบด็อกอะ ซึ่งเราก็งงว่าเฮ้ยแบบเราก็ทักไปถามอาจารย์เลยนะแบบอาจารย์เขาจะมีอาจารย์ที่ปรึกษานะก็แบบอาจารย์คะทำไมหนูได้ด็อกอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็แบบไม่ได้ตอบอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเราทำผิดหรือว่าคะแนนเขาทำผิดแต่เราก็แบบ เออช่างมันเถอะแต่ว่าต้องคืองานทุกอย่างเราส่งการสอบเราทำเราคิดว่าเราทำได้เพราะว่าเขาสอบมันแนววิเคราะห์แต่ว่าไอ้แบบฝึกหัดอะคือเรา เราแบบว่าไม่ได้เรียบเรียงเป็นภาษาตัวเองอะเราไปเอาจาก Word อาจารย์เขามาตอบเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบดัดแปลงนิดหน่อยไม่ได้แบบสรุปเป็นภาษาตัวเองเราก็คิดว่าส่วนนั้นแหละที่ทำให้เราอะได้คะแนนน้อยเราก็เลยคิดว่าเอ้ยการที่เราได้ด็อกบวกน่ะคืออาจารย์น่าจะตัดเกรดเหมือนอาจารย์คนนี้ เออคืออาจารย์โหดอะ อืม คือตอนแรกอะมีคนบอกว่าเอ้ยหน้าแบบเอกชนนะเรียนง่ายนู่นนี่นั่นเลยไม่จริงคือคนที่เรียนด้วยมีติดไอก็มีติดคืออาจารย์เขายังไม่ให้ F เขาจะให้ I ไว้ก่อนว่าแบบเออบางคนก็แบบงานไม่ส่งคะแนนไม่ถึงไม่มาสอบไม่ตามงานอะไรแบบเนี้ยเออคือมีเว้ย แบบนึงเราหาก่อน คือมันอยู่ในเว็บเด็กดีนะแต่เราจำไม่ได้ว่ะ คือรู้แค่ว่าแบบตัด A แปดห้าแปดหกหรอวะ ไม่แน่ใจอ่ะ คือเกณฑ์ค่อนข้างโหดอ่ะ คือโหดแหละ เออ ก็เหมือนเราได้ด็อกมา ด็อก มีด็อก ด็อกบวก มีด็อก ด็อกบวก มี A ก็มี เออ นะ อืม คือเราหาไม่เจอว่ะ แต่ว่าถ้าไว้เรามีเราจะแปะไว้ อี พี หน้านะ โอ้ยนี่ไง นี่ไง เจอแล้ว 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 นี่เลย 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 นี่ ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ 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 อันนี้เลยที่อาจารย์ส่งมาให้เราดู ในแชทส่วนตัว คือแบบ A ที่เก้าสิบ คือ มอเอกชนเหรอ คือตัดโหดมาก มอเกิดโหดมาก โหดจริง แบบเราเรียน เราเรียนมอรัฐ มอรามมา คือยัง ยัง ยังไม่ขนาดเนี้ย เออ ยังไม่เกณฑ์ เก้าสิบ ขนาดเนี้ย ถ้ามีก็คือมีบางวิชาอย่างเช่นภาษาอังกฤษสี่อย่างเงี้ย ของมอเกษตรก็คือตัดแบบนี้เหมือนกัน A ที่เก้าสิบ เก้าสิบสาม อืม เรื่องมอเกิกเหรอ ไว้เดี๋ยวจะรีวิวอื่นๆอีกถ้ามีคนสนใจ แต่ว่าคือคลิปนี้เรา เรา เราทำไว้อัดให้ ให้ตัวเองดู แล้วก็แบบเล่าให้ฟัง เอามาถึงมอที่สี่ ก็คือเราเรียนราชภัฏ เอ้ย เดี๋ยวนะ คือมอเกิกเรารหัสหกสามนะ เรารหัสหกสาม หกสาม สองศูนย์ศูนย์ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไม่บอกหรอกว่าอะไรต่อ <laughs> เป็นเกเกเต้าโลอัปเดต อ่า พอเสร็จปุ๊บ ก็มาถึงวันที่สี่ คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เราก็เรียนคณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน ก็คืออันนี้เป็นหลักสูตรใหม่ เราเป็นรุ่นหนึ่งเลย รุ่นเดอะเลย ก็คือรหัสหกสี่ โปรแกรมที่ใช้เรียนก็คือเป็น เออ ซี แอล เอส Edu คือเป็นแอปพลิเคชันใน ใน iPad เลย ใน เอิ่ม Android ได้เลยนะ ก็คือไปเรียนมันก็จะมีเป็นบล็อกคอร์สว่า เอ้ย ระยะเวลาเท่านี้คุณควรเรียนวิชานี้ เออ หรือไม่ก็เราเรียนอะไรก่อนก็ได้ แล้วคือมันเหมือนเป็นเรียนออนไลน์ เวลาสอบอันนี้คือพีคสุด คือไม่ ไม่ได้สอบออนไลน์ในระบบ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้สอบออนไลน์กับเจออาจารย์จริงๆอะ คือเหมือนเราสอบออนไลน์ในระบบเลย การเข้าสอบทุกครั้งจะมีการสแกนหน้า นึกออกปะ คือจบเลยที่บ้าน คือไม่ต้องไปสอบในมอเหมือนแบบมอรัฐ มอเอกชนเลยอะ คือแบบว่า คือคือจะพูดยังไงดีวะ คือเหมือนแบบมาเรียนในเว็บได้เลย สอบในเว็บได้เลย แล้วก็แบบจะสอบก็คือต้องสแกนหน้าอะไรเงี้ย แต่เราอะเราเราเรายังไม่ได้เข้าไป คือเราเข้าไปเรียนแล้ว เราเข้าไปเรียนภาษาอังกฤษแล้ว แล้วเข้าไปเรียนอื่นๆแล้ว คือมันจะมีมันจะมีทั้งหมดอะมีสี่วิชา แล้วก็มีเทียบโอนอะสามวิชา เหมือนวิชาเทียบโอนอะต้องทำคะแนนให้ได้หกสิบสองคะแนนขึ้นไปถึงจะผ่าน แต่ว่าวิชาอื่นๆอะคือก็จะมีเป็นเกรดเหมือนกัน มีเกรดตั้งแต่ A บวก A A ลบ คือมันก็จะมีเกณฑ์เกณฑ์ของมันอยู่อีก เดี๋ยวก่อนหาก่อน มีเกณฑ์ของมันอยู่อีก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หาก่อน อยู่ไหนนะ นี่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  อันนี้คือเกณฑ์ของราชภัฏสวนสุนันทานะ คือแบบว่า ก็ยังไม่โหด แต่ว่าอาจารย์เขามีเงื่อนไขว่า เอ้ย เราเรียนทางไกลนะ เกรดเราห้ามต่ำกว่า C คือเหมือนถ้าเรามีเกณฑ์แนวโน้มต่ำกว่า C เนี่ย เขาจะให้เราไป drop ออก อืม แล้วเหมือนเราอะยังไม่ยังไม่ได้เรียน เพราะว่าตอนนี้เราเป็นรุ่นแรกเนาะ ระบบมันก็ยังไม่เสถียร แล้วแบบรุ่นรุ่นเพื่อนบางคนที่เขาทำอะเขาก็แบบได้คะแนนหนึ่งสอง คือได้คะแนนน้อย แล้วเหมือนเพื่อนเขาก็ไปแย้งกันว่า เอ้ยเนี่ยเหมือนแบบอาจารย์เขาเฉลยผิดหรือเปล่า แต่คือเราก็ยังไม่ได้ทำเนาะ เพราะว่าเราก็ยังไม่กล้าทำอะไรอย่างนี้ คือเราต้องไปนั่งเรียนอีก เพราะว่าอย่างอย่างสัตวแพทย์รามหรือเกิกเนี่ย คือเราคิดว่าเราอ่านเอกสารเองแล้วเรารู้สึกเข้าใจบ้างส่วนหนึ่ง แต่การจัดการโลจิสติกคือเรารู้สึกว่า เอ้ยเราไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เรารู้แค่ว่ามันเกี่ยวกับการขนส่ง แต่คือเราต้องการรู้มากกว่านั้น เราก็เลยแบบจะไปนั่งเรียนแน่นอน แล้วมันก็มีวิชาพื้นฐาน basic แบบว่า เอ้ยชาววังสวนสุนันทาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเอ้ยอยากรู้ แต่ก็คือยังยังไม่ได้เรียน คือเรารอระบบเสถียรอย่างเดียวเลย มาถึงมสุดท้ายก็คือมสท เราเรียนคณะศิลปศาสตร์ เอกสารสนเทศทั่วไป คือเราอะนะ ก็ยังยังไม่ได้ไปสอบ แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ยังไม่มีแผนที่ว่าจะสอบเลย เราลงไปอย่างนั้นแหละ <laughs> เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย คือ คือเราคิดว่าเราจะยังเรียนอยู่ดีไหม หรือเราจะตัดออกไปดี แต่ว่าเราก็คิดว่า เอ้ย เราก็อยากจะเรียนไว้อยู่ แต่คือมสทเนี่ยคือมาสูสีกับมรามเลยนะ ตอนที่เราสมัครปีหกสอง แต่คือเราก็ไม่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 ได้ไปสอบ ไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ติดตามอะไรเลย เพราะว่า เออสำหรับเราคือมันมันมันมีการส่งไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันยุ่งยาก แล้วก็ยังยังยังไม่ค่อยคิดว่าจะกลับไปต่อโดยการสมัครใหม่ โดยที่ จะเรียน เออโครงการสัมฤทธิบัตร แต่คือตอนนี้เราอะเราลงสัมฤทธิบัตรไปแล้วคือ เออภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร อืม คือจะเก็บสัมฤทธิบัตรมากกว่าการไปเรียนแบบนั้นเลย เพราะการไปเรียนแบบนั้นเลยเหมือนมันให้ลงสามวิชาปะ เออสามวิชาคือลงได้หนึ่งถึงสามแล้วแบบเราเก็บโครงการสัมฤทธิบัตรดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนแบบสามสี่เดือนลงได้ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันดูเร็วกว่าการไปไปเขาเรียกว่าอะไรไปเป็น นักศึกษาเขาอะไรเงี้ย อืม นั่นก็คือจบการรีวิวทั้งห้าโมงของเราเอง ถามว่าเราเรียน ขยันเรียนเหรอ เราก็แบบ <laughs> ขี้เกียจมาก แล้วคือตอนนี้สัตวแพทย์ถามว่าสัตวแพทย์เป็นไง คือเราเรียนตอนนี้เราเรียนวิชา เราเรียนตามนี้เลย เราเรียน pathology เราเรียน pharmacology เราเรียน helminth เราเรียน เอ่อ แบคทีเรีย เราเรียน immu แล้วเราก็เรียน endocrine เว้ย แล้วคือแบบว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนแบบ ต้องอ่านต้องจำเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็พยายามที่จะอ่านจะจำนะ คือเขาก็สอนมาตั้งแต่เดือน มิถุนาแล้ว ยี่สิบ เปิดเทอม ยี่สิบสอง มิถุนา นั่นแหละ แต่คือเราดองคลิปเว้ย นั่นแหละ ก็ต้องสู้ๆนะ ก็เป็นกำลังใจให้ ขอให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤต ทั้งการเรียนและโควิด สิบเก้า บ๊ายบาย